StevenGerrard เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่รักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลและทีมชาติอังกฤษค่ะ จุดเริ่มต้นและความจงรักภักดี เด็กท้องถิ่น Local Lad เจอราร์ดเกิดที่เมืองวิสตัน เมอร์ซีไซด์ซึ่งอยู่ใกล้กับลิเวอร์พูล เขาเข้าร่วมอะคาเดมีของสโมสรลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ เก้า ขวบ และความฝันของเขาคือการเป็นกัปตันทีม และชูถ้วยรางวัลให้กับสโมสรที่เขารักมาตลอด เปิดตัวและก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ เขาเปิดตัวในทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เมื่ออายุ สิบแปด ปี และเริ่มสร้างชื่อเสียงในฐานะมิดฟิลด์ box to box ที่มีพลัง ทักษะการเข้าสกัด และการยิงที่ทรงพลัง ยุคทองกับลิเวอร์พูล กัปตันและตำนาน หนึ่ง. กัปตันผู้ยิ่งใหญ่ สวมปลอกแขน ในปี สองพันสาม เจอราร์ดได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลต่อจากซามี่ฮุยเปีย โดยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี เขารับบทบาทนี้ด้วยความรับผิดชอบ และเป็นผู้นำทีมมาเป็นเวลานานกว่า สิบสอง ปี สอง. อิสตันบูลมหัศจรรย์ The Miracle of Istanbul ยู ซี แอล สองพันห้า นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สองพันห้า นี่คือเรื่องราวที่โด่งดังที่สุดในอาชีพของเขา ลิเวอร์พูลตามหลังเอซีมิลาน ศูนย์ต่อ สาม ในครึ่งแรก และดูเหมือนจะหมดหวัง แต่ในครึ่งหลังเจอราร์ดเป็นผู้โหม่งทำประตูแรกเพื่อจุดประกายความหวัง ตามมาด้วยประตูตีเสมออย่างรวดเร็ว บทบาทผู้นำ การแสดงออกถึงความมุ่งมั่นและท่าทีของเขาหลังจากทำประตูได้ เป็นเหมือนการปลุกใจเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลนำไปสู่การกลับมาเสมอ สาม ต่อ สาม และเอาชนะด้วยการดวลจุดโทษ คว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ ห้า ของสโมสร สาม เอฟ เอ Cup นัดชิงชนะเลิศ สองพันหก The Gerrard Final ลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด เจอราร์ดทำสองประตู รวมถึงประตูตีเสมอสุดดราม่าในนาทีสุดท้ายจากลูกยิงไกลอันทรงพลัง นำไปสู่การดวลจุดโทษและคว้าแชมป์ นี่คืออีกหนึ่งนัดที่ตอกย้ำความสามารถการแบกทีมของเขา สี่. สถิติและความสำเร็จส่วนตัว เขายิงได้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ประตูจาก เจ็ดร้อยสิบ นัดให้กับลิเวอร์พูล และคว้าแชมป์รายการสำคัญมากมาย เช่น ยู ซี แอล เอฟ เอ Cup สอง ครั้ง ลีกคัพ สาม ครั้ง และ ยู อี เอฟ เอ Cup ช่วงเวลาที่น่าเศร้าและเจ็บปวด การพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันสิบสี่ ความทรงจำที่เจ็บปวดที่สุดของเขาคือการพลาดโอกาสคว้าแชมป์ลีกสูงสุด ในฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ เมื่อเขาพลาดลื่นในเกมสำคัญกับเชลซี ซึ่งนำไปสู่การเสียประตู และทำให้ทีมเสียโมเมนตัมในการลุ้นแชมป์ เขาบอกว่าความผิดพลาดนี้ยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ ไม่เคยได้แชมป์ลีก แม้จะคว้าแชมป์มามากมาย แต่แชมป์พรีเมียร์ลีกคือถ้วยเดียวที่เจอราร์ดไม่สามารถคว้ามาครองได้กับลิเวอร์พูล ทีมชาติอังกฤษ ลงเล่น หนึ่งร้อยสิบสี่ นัด เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษมากที่สุด และรับบทบาทเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษในหลายทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ทัวร์นาเมนต์ใหญ่ เขาลงเล่นในศึกฟุตบอลโลก สาม ครั้ง และฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอังกฤษ สาม ครั้ง บทสรุปอาชีพและการเป็นโค้ช ย้ายไป แอล เอ Galaxy สองพันสิบห้า หลังจากรับใช้ลิเวอร์พูลมายาวนาน เจอราร์ดย้ายไปเล่นที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กับ แอล เอ Galaxy ก่อนจะประกาศแขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบหก เส้นทางผู้จัดการทีม เริ่มต้นเขาเริ่มต้นจากการเป็นโค้ชในอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล เรนเจอร์ส เขาประสบความสำเร็จอย่างมากกับการคุมทีมเรนเจอร์สในสกอตแลนด์ โดยพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้แบบไร้พ่ายในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ทำลายการผูกขาดของเซลติก แอสตันวิลล่า และอัลเอติฟัก จากนั้นเขาย้ายมาคุมแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีก และปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมอัลเอติฟักในลีกซาอุดิอาระเบีย